สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ค่ำอีกคือเก่านะครับ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า พระอาทิตย์ก็กำลังสิลับขอบฟ้าอีกคือเก่า มื้อนี้แล้วหมดซุอย่างแล้วนะครับ กู้ข้าวขึ้นมาไว้ท่ารถสีเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อย กู้ขึ้นมาไว้ใส่ผ้า อันหมู่นี้ หน้านี้บ่ทันแห้งปานใดครับ เลยเอาไว้นอกก่อน ถ้าแดดมื้อเช้า มื้อเช้าจักเพิ่นสิมายามใด มื้อแลงสิไปบอก มาลุ้นกันมื้ออื่น ว่าจักได้สีได้จักถุงปุ๋ย นับเป็นถุงปุ๋ยนะครับ บ่ได้นับเป็นกระสอบป่านคือสมัยแต่กี้ ก็บ่หลายปานใดนะครับ ข้าวหว่านพี่น้อง ถ้าข้าวดำสิได้หลายกว่านี้อยู่ นี่ก็บ่ทันแห้ง อันหน้านี่บ่ทันแห้ง ยามเว็นเด้อพี่น้องเอ้ย ฮ้อน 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 ยามเช้ากับยามแลงนี่พอทนครับ ยามเว็นนี่ ตัวฮ้อน สิเข้าบ้านแล้วครับ มื้ออื่นจั่งสิมาสี ไป เอารถออกแม่ ไปพี่น้องครับ เข้าบ้าน คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ